สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal In Thailand ครับวันนี้เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคลิปข่าวและเรื่องอาร์เซนอลอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องราวเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับลุ้นเชียร์สุดมันเหมือนเล่นด้วยตัวเองนะครับบริการไวมั่นใจได้นะครับรายละเอียดอยู่ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับนักเตะคนหนึ่งที่มีข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับต้องบอกไม่ใช่สักระยะสิต้องพูดเป็นหลายเดือนแล้วนะครับกับนักเตะคนนี้ครับเซอร์เกย์ มิลินโควิช ซาวิชครับกองกลางยอดเซอร์เบียวัย 28 ปีนะครับตอนนี้มีสัญญากับลาซิโออยู่ถึงกลางปี 2024 ด้วยกันนะครับซึ่งก็เท่ากับว่า เข้าสู่ตลาดรอบหน้าก็คือเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายแบบเต็มตัวสำหรับมิลินโควิช ซาวิชนะครับนักเตะกองกลางเซอร์เบียวัย 28 ปีเนี่ยมีข่าวกับหลายทีมมากครับในช่วงของปีที่ผ่านมานะครับเพราะเนื่องจากว่าหลักๆเลยคือเรื่องของสัญญาใหม่ที่ยังเจรจาไม่ลงตัวแล้วก็มีเรื่องข่าวเกี่ยวกับทางด้านของตัวเอเย่นเนี่ยอยากจะให้นักเตะเนี่ยลองหาความท้าทายใหม่ๆดูบ้างวันนี้ก็ต้องมาขอเท้าความก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวมิลินโควิช ซาวิชนะครับมิลินโควิช ซาวิชครับย้ายมาจากสโมสรเกงในเบลเยียมในปี 2014 ไปสู่ลาซิโอนะครับปีนี้ก็ไปไปมาก็ 8 ปีแล้วนะครับกำลังเข้าสู่ปีที่ 9 อย่างเต็มตัวในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งสัญญาใหม่เขาเนี่ยยังมีการเจรจาไม่ลงตัวนะครับมิลินโควิช ซาวิชเป็นนักเตะที่โดดเด่นนะครับของลาซิโอในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเป็นตัวหลักแล้วก็หลายๆครั้งเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับโดยที่สัญญาใหม่ของเขาเนี่ยมีการเจรจากันมาหลายต่อหลายครั้งครับเขาเป็นนักเตะที่มีข่าวกับทั้งปารีสแซงต์แชร์แมงยูเวนตุสแล้วก็หลายทีมในพรีเมียร์ลีกหนึ่งนั่นคืออาร์เซนอลซึ่งก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลอยากจะซื้อตัวไปเสริมนู่นนี่นั่นโน่นก็มีข่าวมาอยู่ตลอดเพียงแต่ว่าการเจรจามันก็ไม่เคยเป็นข่าวแบบจริงจังสักทีนะครับแต่ว่าที่มีวันนี้มีอัปเดตคือเรื่องของตัวสัญญาของเขาครับลาซิโอในฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่าลาซิโอเนี่ย เป็นทีมที่เรียกว่าอยู่ในระดับที่ football ยุโรปตลอดยูโรปาลีกบ้างคอนเฟอเรนซ์ลีกบ้างหรือว่าบางทีก็เป็นแชมเปี้ยนส์ลีกบ้างเพียงแต่ปีนี้พวกเขาผลงานค่อนข้างดีครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ9นัดจะจบฤดูกาลเนี่ยพวกเขาอยู่เป็นรองจ่าฝูงนะครับแม้ว่าอันดับ2ของเขาเนี่ยจะห่างกับทางด้านของตัวนาโปลีจ่าฝูงเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่การที่พวกเขาอยู่อันดับ2เนี่ยนั่นหมายความว่าพวกเขามีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกเต็มตัวในกับอันดับในเซเรียปีนี้นะครับทำให้ก็มีการพูดถึงว่าจะพยายามเอาส่วนนี้ไปรั้งตัวมิลินโควิช ซาวิชให้อยู่กับทีมต่อไปสัญญาเดิมที่มีข่าวมาก่อนนี้มิลินโควิช ซาวิชเนี่ยรับค่าเหนื่อยแบบตัวท็อปๆของทางลาซิโออยู่แล้วเพียงแต่ว่าตัวค่าเหนื่อยที่เสนอไปรอบแรกเนี่ยครับทางด้านของลาซิโอเนี่ยทางด้านคลาวดิโอ โลริโตประธานสโมสรเนี่ยยื่นข้อเสนอให้ประมาณ 3.2 ล้านยูโรนะครับหรือประมาณสัก 2.8 ล้านปอนด์ต่อปีให้กับตัวมิลินโควิช ซาวิชนะครับซึ่งแลกกับสัญญา 2 ปีที่จะเพิ่มให้กับตัวนักเตะนะครับอย่างไรก็ตามพอมีโอกาสที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยแล้วก็มองว่ามิลินโควิช ซาวิชเนี่ยผลงานค่อนข้างดีลาซิโอก็เลยมีการที่จะพูดคุยกันสัญญาเพิ่มโดยจะให้สัญญาเป็น4ล้านยูโรหรือประมาณ 3.5 ล้านปอนด์ต่อปีนะครับซึ่งพอเราหารออกมาแล้วเนี่ยพอเป็นเงินปอนด์เนี่ยจากสัญญาเดิม 3.2 ล้านเนี่ยก็จะได้เป็นประมาณหักเฉลี่ยกับลบมาแล้วเนี่ยก็จะได้เงินประมาณ 58,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่พอเป็นสัญญาใหม่ที่มีการพูดคุยกันรอบสุดเนี่ยครับที่มีการยื่นใหม่เนี่ยประมาณตัวประมาณ4ล้านยูโรหรือ 3.5 ล้านปอนด์เนี่ยพอเป็นเงินปอนด์ต่อสัปดาห์เนี่ยจะรับประมาณ 72,000 ปอนด์ซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้เยอะสำหรับ football ปัจจุบันนะครับยิ่งมากับพวกยุคใหม่ๆเนี่ยแสนปอนด์เป็นเรื่องปกตินะครับอย่างไรก็ตามไอ้ตัวเลข 72,000 ปอนด์ที่โดยประมาณเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ลาซิโอแบบไหวเท่านี้ฉันจ่ายเท่านี้ซึ่ง คราวนี้ต้องมาดูว่าทางด้านของมิลินโควิชซาวิชเนี่ยจะโอเคกับสัญญาข้อนี้หรือเปล่า พอย้อนกลับไปทางด้านของตัวที่เป็นตัวมาเตียเคสมันบ้างมาเตียเคสมันคือใครครับมาเตียเคสมันซึ่งเคยเป็นอดีตกองหน้าเชลซีเนี่ยเขาเป็นเอเย่นของมิลินโควิชซาวิชในปัจจุบันเนี่ยก็เคยมีให้ข่าวเมื่อสักหลายเดือนก่อนประมาณว่าเขาอยากจะให้นักเตะเนาะพิจารณาให้ดีเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวทั้งความสำเร็จของตัวเองทั้งเรื่องของค่าเหนื่อยที่จะได้มากยิ่งขึ้นเรื่องเกี่ยวกับสัญญาใหม่ที่จะต่อด้วยซึ่งต้องยอมรับว่าการอยู่ลาซิโอมา 8 ปีเนี่ยตัวมิลินโควิชซาวิชเนี่ยได้แชมป์หลักๆคือโคปาอิตาเลียหนึ่งครั้งนะครับที่เหลือก็คือเรียกว่าก็เล่นไปเพื่อ football ยุโรปตามปกติแต่ด้วยอายุถึง 28 ปีเนี่ยมันเป็นช่วงสัญญาสำคัญของนักเตะคนหนึ่งที่อาจจะเป็นสัญญาสุดท้ายที่เป็นสัญญาที่แบบดีที่สุดของตัวเองแล้วนะครับทำให้ตัวเคสมันเนี่ยก็พยายามจะแนะนำลูกค้าของตัวเองว่าเนี่ยลองคิดให้ดีก่อนต่อสัญญาใหม่ครับคือตัวเลขมันโอเคแหละ 3-4 ล้านยูโรมันต่อปีมันก็ไม่เป็นตัวเลขที่ไม่แย่หรอกครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณไปทีมอื่นเนี่ยคุณอาจจะได้ราคาที่มากกว่านี้ทำให้ก็มีการพูดคุยเรื่องโอกาสไปแชมเปี้ยนส์ลีกโอกาสที่จะความสำเร็จในเรื่องของการแชมป์ลีกหรือการไปหาความท้าทายใหม่ๆในลีกอื่นมันก็เลยเป็นเรื่องที่ตัวมิลินโควิชซาวิชเนี่ยก็มีข่าวย้ายทีมมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามพอมีตัวเลขนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยทำให้ตัวลาซิโอเองก็พยายามแล้วครับก็เรียกว่าแสดงให้เห็นความพยายามว่าเขาอยากจะเก็บมิลินโควิชซาวิชไว้กับทีมต่อไปให้ได้เพื่อที่จะไปเป็นขุมกำลังสำคัญของเขาในช่วง 2-3 ปีต่อจากนี้นะครับก่อนที่มีข่าวเนี่ยตอนนี้ลาซิโอเองก็ยื่นไปแล้วนะครับคราวนี้ก็อยู่ที่ว่ามิลินโควิชซาวิชจะเป็นยังไงต่อไปแต่แน่นอนนะครับเพื่อมาพูดถึงตัวมิลินโควิชแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับถ้าเขาย้ายมาอยู่อาร์เซนอลจะเป็นอย่างไรกับตอนนี้นะครับต้องมองว่าอาร์เซนอลเนี่ย มีนักเตะกองกลางเอาแบบตัวหลักๆอยู่มันแค่4คนก็คือทางด้านของตัวโทมัสปาเต้กานิชชาก้าโมเมดเอลนี่แล้วก็จอร์จินโยถามว่า4คนนี้เป็นตัวหลักของทีมยุคนี้ในยุคของฤดูกาลหน้าเนี่ยรวมทั้งมีข่าวดีแคนไรส์ในฤดูกาลหน้าเนี่ยมิลินโควิชซาวิชกับอาร์เซนอลมีโอกาสไหมคือถ้ามองในเรื่องของตำแหน่งเนี่ยก็ค่อนข้างแน่นนะครับอาร์เซนอลมีผู้เล่นกองกลางค่อนข้างครบเพียงแต่ว่ามิลินโควิชซาวิชเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความแตกต่างพอสมควรจาก4คนที่พูดมาซาวิชเนี่ยครับหลักๆเริ่มต้นจากการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางครับพอเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วเนี่ยเขาก็เป็นนักเตะที่ครองบอลได้เป็นครองบอลดีคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ถนัดในการที่จะเติมเกมรุกซะด้วยถ้ามองกันในของรายชื่อของตำแหน่งจริงๆเนี่ยเขาเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์แต่ว่าเขาเล่นเป็น attacking midfield ได้ด้วยซึ่งส่วนเนี้ยผมมองว่าถ้ามองกับคนที่มีอยู่เนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างคล้ายสุดของน่าคล้ายกอนเปชาก้าในยุคปัจจุบันคือการเล่นแบบที่ไม่ใช่เป็น box to box ชาก้าเป็น box to box ถูกไหมครับแต่ว่าตัวซาวิชเนี่ยเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ซึ่งเป็นครองบอลแล้วก็สามารถที่จะดันเกมรุกได้ด้วยซึ่งถ้ามองระบบการเล่นของเขาตอนนี้มันจะเอื้อกับระบบ 4-2-3-1 มากหรือก็ได้เล่น 4-1-4-1 ค่อนข้างจะมากเลยคือสามารถที่ดันเล่นเกมรุกได้ด้วยสามารถที่เล่นกองกลางตัวครองบอลก็ได้ด้วยมีความส่วนผสมของทั้งชาก้าและก็จอร์จินโญ่รวมกันมีความเล่นที่หลากหลายพอสมควรดังนั้นเนี่ยถามผมว่าตอนนี้เวลานี้มิลินโควิชซาวิชกับอาร์เซนอลเนี่ยดูแล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคำตอบคือ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ คืออย่างแรกที่มองว่าเป็นไปได้คือนักเตะแบบนี้เป็นนักเตะที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของรูปแบบการเล่นอยู่แล้ว คือมีความหลากหลาย ไม่ใช่นักเตะที่เหมือนกับเอาคนเดิมมาซ้ำแบบเดิมเหมือนที่กรณีของปาเตกับริคันไรท์เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางรับเหมือนกัน แต่นี่คือมีความหลากหลายในเรื่องของการเล่นมิดฟิลด์มันจะเพิ่มทางเลือกให้กับอาร์เซนอลในการที่จะเล่นเกมรุกตรงกลางได้มากยิ่งขึ้น อันนี้คือข้อที่ดี ข้อที่มันเป็นไปได้ยากค่อนข้างยากคือหนึ่งเลยคือเรื่องของอายุนะครับอายุของตัวซาวิชเนี่ย28 ปีแล้วนะครับก็ค่อนข้างจะอายุเยอะไปหน่อย เพียงแต่ว่าสิ่งที่ อาร์เซนอลเนี่ยทำมาตลอดซีซั่นที่ผ่านมาทำให้เห็นเลยคือว่าอาร์เซนอลมองเรื่องอายุน้อยก็จริง แต่ว่าระยะหลังๆพวกเขาก็เริ่มมองว่าถ้าอายุน้อยที่อยากได้แล้วมันไม่ได้เนี่ยการที่จะเลือกนักเตะที่อายุมากกว่าเดิมสักหน่อยนึงแล้วมาอยู่กับทีมเนี่ยก็ไม่ใช่ทางเลือกที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นในทางเดียวกันคือ ถ้าอาร์เซนอลมองนักเตะคนนี้มี potential ที่ดีพอในราคาที่ซื้อขายแล้วมันไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วสามารถใช้งานได้สัก 2-3 ปีเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลสนใจนะครับก็เกิดที่เห็นก็คือกรณีของเรนโดทรอสซาที่นักเตะอายุก็ประมาณ 28 เหมือนกันนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาอยู่อาร์เซนอลซึ่งผลงานที่ออกมาของทรอสซาก็ทำให้เห็นแล้วว่าอายุประมาณ 28 มันก็ไม่ได้มากเกินไปนะถ้าพวกเขามองทางเลือกที่ 1 ที่เป็นมิดฟิลด์ตำแหน่งเนี้ยมองแล้วคนที่ 1 แล้วอาจจะไม่ได้ตัวนี้ซาวิชอาจเป็นทางเลือกรองที่เป็นทางเลือกที่มองแล้วเหมาะสมในราคาด้วยในว่าอายุฉันมากไปหน่อยแต่เรื่องราคาดีฟังก์ชันได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับการเล่นได้หลากหลายรูปแบบ ดังนั้นในส่วนนี้ผมก็มองว่าตัวมิลินโควิชซาวิชกับอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ทางเลือกที่สำคัญที่สุด อย่างไรก็ตามผมมองว่าสำคัญที่สุดของอาร์เซนอลตอนนี้มันไม่ใช่มิดฟิลด์ตำแหน่งนี้ครับมันเป็นเรื่องของตำแหน่งตัวมิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งเรามีข่าวดีแคนไรท์มาตลอด ดังนั้น ถ้ามองถึงในแง่ของการตลาดตอนนี้อาร์เซนอลจะต้องเริ่มต้นจากการที่พวกเขาต้องการเคลียร์คนก่อนว่าพวกเขาจะเคลียร์กองกลางยังไง ตอนนี้อาร์เซนอลมี 4 คนที่บอกมีปาเต้ มีชาก้า จอร์จินโย เอเวนี่ แล้วก็ทั้งโลกอนกาด้วย รวมทั้งนักเตะเยาวชนอย่างพวกชาลีปาติโน มิเกลอาซิซิกซึ่งเรียกว่ามีนักเตะประมาณอยู่ 5-6-7 คนที่อยู่ใน choice ของอาร์เซนอลอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเอามิลินโควิชซาวิชเข้ามา มันต้องเห็นแล้วว่านักเตะคนนี้เอาเข้ามาเนี่ยเขาจะเล่นในตำแหน่งไหนข้อที่ 1 ข้อที่ 2 คือเล่นแล้วจะ rotation กับคนในทีมยังไง ซึ่งคราวนี้มันก็ต้องมีการปรับสถานะกันอีกว่าจะต้องเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วคนที่เป็นทางเลือกท้ายๆเนี่ยอาร์เซนอลจะจัดการอย่างไร ดังนั้นเนี่ยมิลินโควิชซาวิชกับอาร์เซนอลถึงเวลานี้มีความเป็นไปได้ไหมตอบมีความเป็นไปได้ครับ เพราะว่าตัวนักเตะเองเนี่ยยังไม่ต่อสัญญาใหม่ แล้วแต่ว่าตามตรงคือสัญญาที่ตัวลาซิโอให้กับมิลินโควิชซาวิชเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมาก คือตัวเลขไม่สูงเลยนะครับว่าตรงๆไม่สูงเลย แต่ว่าคราวนี้จะติดแค่เรื่องของค่าตัวแล้วว่าจะเป็นยังไง สัญญาของเขากับตัวลาซิโอเนี่ยเหลือแค่ปีเดียว ดังนั้นเนี่ยตลาดสิงหาคมเนี่ยเป็นตลาดสำคัญของตัวมิลินโควิชซาวิชกับลาซิโอมากว่าการเจรจาสัญญาใหม่จะจบลงแบบไหนนะครับ ถ้าซาวิชต่อสัญญาใหม่ลาซิโอก็ไม่มีปัญหาก็พร้อมจะเก็บนักเตะต่อไป เพียงแต่ว่าในสัญญาใหม่เนี่ยก็มีข้อเสนออันนึงที่ทางสื่ออิตาลีเขาแจ้งมาว่าตัวซาวิชเนี่ยจะมีค่าฉีกสัญญาระบุลงไปด้วย ซึ่งตัวเลขนี้ยังไม่ออกมาว่าตกลงแล้วถ้าต่อสัญญาใหม่เนี่ยไอ้ minimum release clause ตรงเนี้ยจะมีตัวเลขที่เท่าไหร่ ถ้าตัวเลขมันไม่พอใจกันมันไม่สูงเกินไปผมว่าซาวิชต่อสัญญาใหม่มีโอกาสอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่า สัญญาเนี่ยมันก็มีข้อระบุอีกนะครับมีข้อสื่อว่าสัญญาตัว minimum release clause ข้อนี้มันจะไม่รวมกับทีมในอิตาลีด้วยแต่นั่นหมายความว่าลาซิโอเองก็เปิดช่องให้ซาวิชย้ายทีมได้แต่ขอแล้วกันว่าอย่าย้ายไปอยู่ทีมร่วมเซเรียอา ดังนั้นเนี่ยยิ่งไปเป็นแบบนี้มันยิ่งเข้าทางเลยว่าซาวิชมีโอกาสถ้าจะย้ายโอกาสย้ายไปนอกประเทศอิตาลีเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับและนี่ก็คือในส่วนของที่มาฝากกันในวันนี้นะครับกับเรื่องราวของมิลินโควิชซาวิชที่หลายคนถามมาว่าพี่คิดว่าตัวนักเตะคนนี้จะย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลหรือเปล่านะครับและนี่คือทั้งหมดของเล่าข่าวอาร์เซนอลในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับลุ้นเชียร์สุดมันเหมือนเล่นด้วยตัวเองบริการไวมั่นใจได้รายละเอียดที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ